สวัสดีครับ รายการอสังหาพารวย พาท่านมาอยู่ หน้าบ้านเราอยู่ที่ตำบลนิคมสร้างตนเองอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ขวามือของผมนี่เป็นถนนที่วิ่งมาจากจังหวัดลพบุรี นะครับ10 กว่ากิโลเมตรซ้ายมือผมเนี่ยไปอ่างซับเหล็ก ไปโคกตูม ไปพัฒนานิคม ท่านผู้ชมครับกระซิบดังๆทรัพย์นี้พิเศษสุดเลย นอกจากจะได้ที่ดินถึง2 ไร่ 2 งาน 5 ตารางวา พื้นที่ดิน2 ไร่ 2 งาน 5 ตารางวาแล้ว ท่านจะได้แถมบ้านหนึ่งหลังครับท่านผู้ชม บ้านหนึ่งหลังพร้อมเข้าอยู่หิ้วกระเป๋ามาได้เลย พิเศษสุดครับด้านหลัง มีบ้านหลังเล็กอีกหนึ่งหลัง สรุปคือที่ดิน2 ไร่ 2 งาน 5 ตารางวา แถมบ้านใหญ่หนึ่งหลัง บ้านเล็กหนึ่งหลังสวนมะม่วง 49 ต้นและ ท้ายแปลง ติดห้วยซับเหล็กเปิดราคา 8,800,000 บาทถ้วน เปิดราคา 8,800,000 บาทถ้วน รีบติดต่อมา ด่วน ทรัพย์นี้มีอนาคตทรัพย์นี้มาเร็วไปเร็ว อย่าช้านะครับ